ค่ะ น้องวิภาวีบุญพาค่ะ น้องจะได้รับเงินทุนการศึกษามูลค่า 1,000 บาทนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะเดี๋ยวให้น้องไปยืนทางด้านซ้ายมือของเวทีนะคะขอบคุณอาจารย์อนุชาศิลปวิโรจน์ด้วยนะคะที่เป็นตัวแทนมอบรางวัลให้นะคะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์บุญเลิศลิ่มเงินนะคะเจ้าของห้องสอนดนตรีโฟกัสเฟรนและนักดนตรีอิสระนะคะเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหญิงระดับประถมศึกษา ในค่ำคืนนี้ได้แก่ เชียร์กันได้นะคะ ได้แก่น้องกุลนิดบุญศรีค่ะ ก็จะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 2,000 บาทนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องและผู้ปกครองด้วยนะคะ ก็เก่งมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณอาจารย์บุญเลิศลิ่มเงินด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ขอทางซ้ายมือนิดนึงนะคะหนูขยับไปทางซ้ายอีกนิดนะคะ ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์บุญชูใจสุขค่ะศิลปินจังหวัดระยองค่ะเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ก็อาจารย์เป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ และวันนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหญิงระดับประถมศึกษา ได้แก่ เด็กหญิง เงียบจังเลย <laughs> เด็กหญิงอัจจิมามิ่งชัยสงฆ์ค่ะน้องท็อฟฟี่นะคะ ก็จะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 3,000 บาทนะคะ ขอบคุณอาจารย์บุญชูใจสุขด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญน้องๆทุกท่านเลยนะคะบริเวณตรงกลางเวทีเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันเดี๋ยวขยับลงมานิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ๆขอน้องหนูคุกเข่านิดนึงนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นกันครบโอเคค่ะ ชิดๆกันนิดนึงนะคะขยับเข้าไปชิดกันเลย ก็ขอแสดงความยินดีนะ